ค่ะ สวัสดีค่ะเป็นเรื่องน้องชาว Socialcam มาเจอกับเจหัวชาติอีกแล้วคลิปนึงหลังจากที่เมื่อกี้เราแสดงความรักต่อแม่ในรูปแบบวิธีต่างๆนะคะ ในวันแม่นะคะเจก็มีเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้แม่สุดที่รักของเจนะคะ มีชื่อว่าเพลงค่าน้ำนม ซึ่งทุกคนก็เคยได้ยินแต่เจ จะร้องเพลงค่าน้ำนมในรูปแบบที่พิเศษพิเศษกว่าใครๆพิเศษกว่าคนอื่นๆนะคะ ซึ่งไม่เหมือนใครที่เคยร้องมาโอเคค่ะ ไปฟังกันค่ะ มานี้มีบนคุณอ่านใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกเมื่อ แต่ลังเมื่อยังนอนเป แม่ เราเฝ้าโอมาเฮ กำลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเหไป จนไกล ในเล็กจนโตโอมาถนอม แม่พายพร้อม ยังก็แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตอ่อนเล็กจนใหญ่ นี่ละนะอะไรไม่ใช่ได้ล้อของข้าน้ำนม ควรคิดที่นี่ให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรมาสม โอว่าแม่จ๋า หนูคิดถึงค่าน้ำนมเลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้เหลือเนื้อกิน เจเชื่อว่า เพื่อนๆหลายๆคนที่ได้ฟังเพลงนี้ที่เป็นเวอร์ชั่นเป็นทำนองของเจเองเจเชื่อว่าทุกคนต้อง ซึ้งแน่นอน เจเชื่อว่าทุกคนต้องน้ำตาไหล โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจโซชาก็ขอลาไปก่อนแล้ว